สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญนะครับ วันนี้ พักเที่ยงแล้วเพื่อนๆ เพิ่งจอดรถ ก็ ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูหน่อยก่อนกินข้าวเที่ยงกันวันนี้ งาน ลอกนาฮะ ลอกนาดินครับ นาไม่ได้ข้าว มีแต่ต้นอะไรนี่ มีแต่ต้นหญ้าเลยต้นอะไรไม่รู้ไม่ได้ข้าวครับ ก็ทำการลอกนาดินให้ ท่านเจ้าของนาครับ คุณขอมาเราจัดให้ฮะเอาดินไปขาย ก็ เดี๋ยวผมจะให้ดู ขุดตรงนี้แหละฮะขุดตรงนี้แล้วก็ไปเท นั่นครับเทในรั้วปูนนั่นนะฮะ ก็ อยู่ประมาณ400เที่ยวถึง500เที่ยวโดยประมาณฮะ ก็ไล่มาจากต้นไม้ใหญ่นั้นครับไล่มา เมื่อวานวันนี้ก็ได้แล้วประมาณ80เที่ยวครับ พาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชม หน้างานก่อนรับประทานอาหารกลางวันฮะ วิ่งกันอยู่4คันครับก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ ดูการทำงานดูหน้างาน การลอกนาตักดินใส่รถดั้มใส่ดินขนาดไหนถึงจะสวยดูดี นะฮะ ก็นี่ฮะ นาเนี่ยลอกยาวไปถึง ตรงนี้ครับคันนาก็ เนี่ยฮะคันนาแดนเขตแดนแล้วก็อาจจะไล่กลับไปครับ ก็ เหลือ เดี๋ยวจะแบ่งเป็น2หน้านะผมเพราะลมมันพัดไปทางนี้เดี๋ยวผมจะตั้งรถแมคโครอยู่ตรงนี้6ล้ออยู่ตรงนี้แล้วก็ โยนดิน ใส่ดั้มเลยฮะเพราะฝุ่นมันไปทางนี้ก็ รถแบ็คโฮเราจะได้ปลอดภัยหน่อยฮะ ไม่ค่อย มีฝุ่นไม่ค่อยฝุ่นเข้าเยอะไม่ดีครับรถแบ็คโฮ ช่วยรักษาเครื่องรักษา ความสะอาดได้ดีครับ เราต้องหาเหลี่ยมครับลมพัดทางไหน ฝุ่นไปทางไหนนะฮะ ก็ ประมาณนั้นแหละครับ ช่วยเท่าแก่ดูแล ปีนี้ผมขับเองครับเพื่อนๆ ทุกปีได้ อาจารย์สำเร็จฮะโอ้ฝีมือดีมากพอดีแก เจ็บเอวปวดเอวก็เลย ก็เลยวางมือแล้วฮะ ก็รับหน้าที่เองเลยครับปีนี้ จัดเองเลยผมพี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญ ก็ประมาณนี้ฮะหน้างานลอกหน้าดิน เดี๋ยวบ่ายๆจะพา พี่ๆเพื่อนๆน้องๆรับชมว่า ว่า ลอกแบบไหนให้มันเสมอให้มันดูดีครับไม่ต้องเรียบมากฮะให้แต่มันเสมอน้ำมาทำนา น้ำมันไหลทั่วถึงทั่วทางนาแปลงนาก็ โอเคแล้วฮะ นั่นฮะ พักเที่ยงแล้วครับเพื่อนๆ ใส่ดินเสร็จรถดำก็ จอดรอครับรอกินข้าวเสร็จทานข้าวเสร็จก็ ตอนบ่ายก็ลุยต่อเลยฮะ ตรงนี้ผมเว้นไว้นะเว้นไว้ให้รถดำ6 ล้อกลับหัว กลับถอย วิ่งเอาหัวมานี่ตีโค้ง เอาหัวมานี่แล้วก็ถอยยาวไปเลย เดี๋ยวยังถอยไปรับดินผมแถวนั้นแหละ ก็จะได้ประหยัดเวลาหน่อย นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้วันที่3 กุมภาพันธ์ 2564เอากินข้าวแล้วเพื่อนๆวันนี้ได้ต้มไก่เด้อ ต้มไก่ เมื่อวานได้ไก่มา2 ตัวฮะ ซื้อเจ้าของที่เทครับแกไม่เลี้ยงเหรอเอา แกไม่ให้ไก่ฟรีก็ ขอซื้อไก่แกเลยครับโลละ90 บาท3 กิโลครับ2 ตัว อร่อยนะเพื่อนๆต้มไก่ต้มไก่ อ่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว ขอลากันไปก่อนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ลากันไปก่อนแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับ